สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ DeepThink พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณมองประเด็นใหญ่ ๆ ให้ลึกขึ้น และวันนี้ผมจะชวนคุณคิดถึงหนึ่งในนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่เขาเพิ่งประกาศลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway ไปหมาดๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง แต่ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่การลงจากตำแหน่งครับ ที่น่าสนใจจริง ๆ คือคำพูดของบัฟเฟตต์ที่ว่า เขาไม่เชื่อในกฎ หมื่น ชั่วโมง และบอกว่าเราควรทำสิ่งที่รักมากกว่าฝึกสิ่งที่ฝืนธรรมชาติของเรา เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ กฎ หมื่น ชั่วโมงก็คือ แนวคิดที่พูดว่า หากคุณอยากเก่งจริง ๆ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณต้องฝึกฝนมันอย่างมีคุณภาพไม่น้อยกว่า หมื่น ชั่วโมง จนเป็นที่รู้จักทั่วโลกจากหนังสือ Outliers ของ Malcolm Gladwell แต่สำหรับบัฟเฟตต์เขากลับบอกว่า ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป ขอยกตัวอย่างง่ายๆ ที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพได้ทันทีครับ สมมุติว่าคุณมีเพื่อนอยู่สองคน คนแรกชื่อแซม เขามีรูปร่างสูงโปร่ง ชอบการเล่นบาสเกตบอลเป็นชีวิตจิตใจ ฝึกซ้อมทุกวันวันละหลายชั่วโมง คนที่สองชื่อโจ ตัวเตี้ยกว่าเล็กน้อย แต่เขารักในเสียงเพลง หลงใหลในการเล่นเปียโน และใช้เวลาซ้อมเปียโนอย่างเต็มที่ทุกวันเช่นกัน ลองนึกดูครับ ถ้าแซมที่ถนัดบาสมาก ๆ อยู่แล้ว ไปฝึกเปียโน หมื่น ชั่วโมง เขาอาจจะเล่นได้ดีพอประมาณ แต่ก็คงไม่ถึงขั้นเป็นมืออาชีพที่โดดเด่นในวงการดนตรี ในขณะที่โจ ถ้าฝืนเล่นบาสเกตบอลไปเรื่อย ๆ แม้จะครบ หมื่น ชั่วโมง เขาก็คงเป็นได้แค่ผู้เล่นที่พอเล่นได้ แต่คงไม่มีทางโดดเด่นในลีกระดับสูงเท่ากับแซมที่มีร่างกายและใจรักจริง ๆ บัฟเฟตต์จึงเน้นว่าประเด็นจริง ๆ ไม่ใช่การฝึกฝนแบบไม่มีที่สิ้นสุด แต่คือการรู้ว่าตัวเองชอบอะไร และเหมาะกับอะไร แล้วนำเวลาทั้งหมดไปฝึกฝนในจุดที่ตรงกับความสามารถของตัวเอง นั่นต่างหากที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงครับ มาลองคิดตามง่ายๆ ในชีวิตจริงอีกสักตัวอย่างครับ สมมุติว่าคุณคือคนที่มีความสามารถด้านภาษาและการสื่อสาร แต่คุณกลับเลือกอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ เพียงเพราะได้ยินมาว่าอาชีพนี้รายได้สูงมาก ในช่วงแรกคุณอาจจะฝึกหนักทุ่มเทมากกว่า หมื่น ชั่วโมงจริง ๆ แต่การฝึกฝนในสิ่งที่คุณไม่รัก หรือไม่ถนัดจริง ๆ จะทำให้คุณเหนื่อย และอาจหมดกำลังใจในที่สุด ในขณะที่อีกคนที่ชอบ programming อยู่แล้ว เขาอาจจะฝึกฝนน้อยกว่าคุณ แต่เขาจะพัฒนาได้เร็วกว่า และไปได้ไกลกว่า เพราะมันคือสิ่งที่ตรงกับธรรมชาติของเขา แล้วถ้าคุณกลับมาเลือกทำในสิ่งที่คุณถนัด เช่น เลือกเป็นนักเขียน หรือเป็น content creator ที่ใช้ทักษะภาษาเต็มที่ คุณอาจประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า เพราะคุณจะสนุกกับการฝึก และมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองทุกวัน นี่แหละครับที่บัฟเฟตต์เน้นย้ำว่าเราควรเลือกสนามที่ใช่ มากกว่าที่จะพยายามเป็นเหมือนคนอื่นครับ ดังนั้นวันนี้ก่อนจะจบผมขอฝากคำถามง่ายๆ ไว้ให้คุณผู้ฟังได้คิดกันครับ ตอนนี้คุณกำลังฝึกฝนหรือทำสิ่งที่ใช่กับตัวคุณจริง ๆ หรือเปล่า หรือคุณแค่ฝืนทำเพราะมันดูดีหรือมีคนบอกให้ทำ อย่าลืมนะครับว่าการทำสิ่งที่รักและใช่ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราไม่รู้สึกเหมือนกำลังฝึกหนัก แต่เป็นการใช้ชีวิตในสิ่งที่เราหลงไหลจริง ๆ เหมือนอย่างที่บัฟเฟตต์พูดเสมอว่า จงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และอย่าพยายามฝึกเพื่อเป็นคนอื่นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ DeepThink ในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปคิดต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟัง พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ